อ่าแต่ถ้าเจ้าตอบไม่ได้ข้าจะตัดหัวเจ้า
ตัดเลย
อ่าผลออกมา เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา นี่ครับคือมหกรรมมหาสงกรานต์
กิจกรรมงานแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะ ก็ขออนุญาตให้แขกผู้มีเกียรตินั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็เดี๋ยวแต่วงก็อยู่
มีสคริปต์ นะครับ ก็ต้องขออนุญาตเรียนท่านกราบเรียนท่านรองผู้ว่าการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาศรีอยุธยา ที่เคารพ นะครับ อ่าเดี๋ยวก็เก้าอี้หลังว่างเชิญเลยมาท่านด็อกเตอร์มา เอามาข้างหลังนี่ไปรู้สึกว่าเวใหญ่ชื่อเดียวกันสมทรงหญิง นะครับท่านสมทรงพันเจริญ เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ท่านช้างอยุธยา สุวรรณาส่วนราชการต่างๆ ที่ การจัดงานมหาสงกรานต์กรุงเก่า ประจำซึ่งชัยภูมิและศักยภาพของอยุธยาเราโดยเฉพาะภายบริเวณ
นะครับเราก็จะมีการปักธงที่องค์พระเจดีย์ทรายจำลองนะครับเพื่อให้การแถลงข่าวในวันนี้นะครับสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับและเป็นปฐมฤกษ์ที่จะทำให้งานสงกรานต์กรุงเก่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเราได้ประสบความสำเร็จและก็ราบรื่นนะครับดังวัตถุประสงค์เลยภายใต้คอน
บรรยากาศจำลองนะครับของประเพณีมหาสงกรานต์สงกรานต์กรุงเก่าสุดสนุกศักดิ์สิทธิ์ครับของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ่ามาเลย นี่ก็เป็นกิจกรรมทางด้านท่าน วงย้อนยุคนะคะแล้วก็มีช้างในการร่วมกันแสดงถึง สงกรานต์ มีดนตรี กระบวนการละเล่นของเด็กไทยด้วยเนาะ
เก่งมากเก่งมาก